ทิศมงคลคนเกิดวันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 23 พฤศจิกายน 2568 จะเป็นทิศอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังคิดจะเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว ย้ายที่อยู่ ย้ายภูมิลำเนา หรือบางคนนี่ย้ายที่ทำงานไปเลยก็มีนะครับ และอาจจะเป็นแค่การทำอะไรบางอย่างภายในบ้านของคุณเองก็ได้นะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่รู้ว่า ควรจะทำที่จุดไหนหรือทิศไหนของบ้านถึงจะส่งผลดี ถ้าเป็นการเดินทางก็แสดงว่ายังไม่มีเป้าหมายปลายทางที่ชัดเจนเลยนะฮะ ก็เลยกำลังต้องการทิศที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้มาใช้เป็นไกด์ไลน์มากำหนดทิศทางที่ควรจะไป จะได้เป็นการเดินทางที่ดี มีความปลอดภัย และที่สำคัญที่สุดเป็นทิศมงคลที่สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น มาดูกันนะครับ ทิศมงคลสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ ทิศที่โดดเด่นมากๆคือทิศตะวันออก แล้วก็ทิศเหนือนะครับ ทิศใต้ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และตะวันออกเฉียงใต้นะครับ 5 ทิศนี้เด่นมากๆนะครับ ตะวันออก ตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงใต้ ทิศเหนือ และทิศใต้ครับ ตะวันออก ตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงใต้ ทิศเหนือและทิศใต้ ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ